กระดูกทับเส้นก็ปวดจาก
คอต้น
คอสมองเนี่ยลงไปหาเอวนี่ก้มตลอด หาเดินตรงเดินไม่ได้ เราไปฉีดยาหาว่าฉีดยาอยู่ ที่ภูเขาฉีด2 เข็ม
เจ้าค่ะ
ก็ไปอยู่ได้แค่ ไม่ได้กี่วัน แต่ก็ไม่นานแล้วก็ปวดอีก
ได้ทานดีบูนไปแล้วเจ้าค่ะ อาการมันเป็นยังไงเจ้าคะ
ทุเลาลงเบาๆเพราะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะไม่เหมือนก่อน
ตาฉันไปแค่2 ซอง
แค่2 ซอง
กี้เนี่ยโอ้ยลุกขึ้นนั่นค่ำพุ่นค่ำพี่ เดี๋ยวนี้ลุกขึ้นง่ายแล้ว เดี๋ยวนี้ย่างไปแล้วนั่นลุกขึ้นได้ <laughs> ย่างก็ได้ได้ลูก แต่กี้สิใส่ไม้ซักได้เห็นบ่แม่ออกมาแต่พุ่น บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้เบาอีหลีได้ลูกเอ้ย เก้าเนี่ยมันสิค่อยจับค่อยอันนั้นได้ เจ็บแต่กี้นั่นให้ลูกตะปะแป๊บโลดลุกขึ้นได้อีกให้เอาอีกก็ได้อีกอยู่เดียวนี่ <laughs> นี่ ยานี่เด้อ ที่บุญนี่เด้อ
กระดูกทับเส้น
อ๋อ ก็คือคุณหมอบอกเลยว่าเราเป็นกระดูกทับเส้นที่มันมีอาการปวด
ใช่ครับ
แล้วรักษายังไงคะตอนนั้น
ก็ไปฉีดยาแล้วก็กินยาหมอให้ตามสั่ง
อ๋อแล้วอ๋อก็คือไปฉีดยาอ๋อแล้วมันดีขึ้นไหมคะ
มันก็ ไม่ดีแล้วก็ลงพอหายตัวนี้แล้วก็มาลงที่เท้านะ
อ๋อก็คือหลังเนี่ยก็เริ่มเบาลงแต่ว่ามันเริ่มลงมาปวดที่เท้า
ที่หัวเข่า
ตอนนี้คือปวดหนักที่หัวเข่า
ครับ ก็ได้ยาตัวนี้แล้วพอ ขึ้นเขาได้สบายแล้วทุกวัน
พอได้ดีบูนนะคะทุกคนบอกว่าขึ้นเขาได้สบาย
นี่ก็ถึงจะแพงขนาดผมก็ว่าไม่แพงขอให้เป็นสุขภาพที่เราสุขภาพเราดีกว่าโทษทีครับนี่แต่ก่อนยังตั้งอยู่แต่เดี๋ยวนี้สบายแล้วครับ
งอได้นะคะ งอได้เนาะแต่ก่อนนี้คือขานี่ต้องเหยียดตลอด
เหยียดตลอดเวลานั่งทานข้าวก็ต้อง
ตอนนี้คืองอได้แล้ว
งอได้
ทานไป1 กล่องนะคะทุกคนตอน
ดีมากเข่าก็เบาเลยเนี่ย <laughs> ซ้ายจะเป็นมากหน่อยแต่ว่า หายอ่ะไม่ปวดเลยเนี่ย
ที่มากินกล่องที่สอง กินกล่องที่สองนี่ดีขึ้นเลย
โอ้ดีขึ้นแบบใดค่ะ
ดีขึ้นแบบว่าปวดนี่เศร้าเลยแม่เศร้าแสบย่างได้เลยขานี่คดจังสีก็เหยียดออกจังสีเหยียดก็เหยียดออกได้ไหม
ค่ะก่อนที่คุณยายไปลมหลุมเนี่ยเนาะมันปวดว่าเขามันเหยียดขาได้บ่
โอ้ยเหยียดก็บ่ได้ เหยียดคดเข่าก็บ่ได้เหยียดออกเพียงแต่นอนเหยียดจังสี นอนเหยียดจังสี
แล้วได้ไปซื้อยายังมากินบ่ค่ะตอนที่ท่านยังก่อนที่ยังบ่ได้กินดีบุญ
ท่านได้ซื้อยายังมากินมานอนไหลเบิ่งโทรศัพท์นี่แหละก็เลยเห็นเพิ่นขายก็เลยสั่งมา2 กล่องเลย สั่งมากิน2 กล่องมันก็ดีกล่องที่สองดีขึ้นแล้ว เหยียดเหยียดเหยียดจังสี่ก็ได้โคตรเขาจังสี่ก็โคตรก็ได้
แล้วมันดังบ่ค่ะมันดังบ่ตอน
มัน
กินกล่องที่สองไปแล้ว
แมนมันเศร้ามันเศร้ามันเศร้าดัง
เศร้าดัง
เศร้าดังกอบแกบบัดที่นี่เหยียดออกไปจังสี่ก็เศร้าแสบไหม ย่างได้โย่งๆเลยแหม
ตอนนี้ไปขึ้นเขาแล้วเป็นไงบ้างคะ เดินขึ้นสบายไหม
ก็เดินได้ค่ะ
อ๋อไหนคุณยายลองเดินให้เจี๊ยบดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเดินให้ดูนะคะอ่ะงอเข่าหน่อยค่ะโอ้ยเดินได้
เดินได้
ลยค่ะทุกคน
งอได้
ตอนนั้น
เมื่อก่อนมันยกข้างหนึ่งแต่นี้อันนี้มันยกไม่ได้
อ๋อค่ะ
มันจะลากไป
อ๋อเดินยังไงคะอ่ะเดี๋ยว
ก็เดินก็ลากไปอย่างนี้
โอ้เดินอย่างนี้เลยเหรอคะตอนขึ้นเขา
ใช่ค่ะ
โอ้ยทรมานมากเลยถ้างั้นน่ะ
ทรมาน ค่ะอุ๊ยทรมานมาก อยากตัดทิ้งเลยบางที อยาก <laughs> เห็นเพื่อนก็เก็บมันไปไม่ได้
โอ้มันปวดมากอยาก
ปวดมาก
แล้วที่เราเดินขึ้นเขาเก็บเห็ดนี่ประมาณกี่กิโลคะคุณยาย
20กว่าโลต่อวัน
โอ้20 กิโลต่อวันเลยนะทุกคนได้รู้จักดีบูนนี้จากที่ไหนคะ
ก็ดูเฟซค่ะ
ดูเฟซนะคะ แล้วก็คือตัดสินใจสั่งมาทานเลยทานไปกี่กล่องคะ
กล่องเดียวค่ะ
กล่องเดียวเนาะคุณเลยเลือกทานแบบผงชงดื่มนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ทานแล้วอาการดีขึ้นยังไงคะ
มันก็มีเบามันเบาขึ้น มันก็งอได้เดิน
เบาเข่า
ค่ะ เบา เมื่อก่อนมันจะตึงอยู่อย่างนี้เลย
โอ้ตึงตึงนี่คือมันบวมแล้วมันเดินไม่ได้
งอไม่ได้ ใช่ค่ะ
อ๋อก็
ใครที่มีอาการปวดเข่าปวดเอวถึงเข่าเหมือนอย่างเงี้ย กินดีบูนค่ะ ดีมากค่ะ
ค่ะ แพงแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงเนาะ
สำหรับการปวดเข่าค่ะ ไม่แพง
ที่มีอาการปวดเข่าปวดหลังหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ หรือเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ